บุญนาคหรือว่าจากที่อื่นที่ร่วมมาด้วยนะครับถูกต้องไม่ใช่ ที่เดียวใช่ไหมครับผม ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้ที่ เป็นเรียนรู้ร่วมกันแล้วก็แยกกันไปทำที่บ้าน จริงๆที่นี่ก็เป็น เพียงแค่ 960 นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ 3 ปีที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่าเราได้ ศึกษาแล้วก็เรียนรู้ร่วมกันระหว่างชุมชน ระหว่างที่อื่นมาศึกษาดูงานนะครับ แล้วก็ท่านใดที่ยังไม่ได้ทาน อยากเกี่ยงกันอีก <laughs> แนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเลี่ยมเขตภูเขียวเป็นรองประธานครับยินดีที่ได้รู้จักทุกท่านครับ
แล้วก็นำส่งออกจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นจังหวัดที่ส่งผักออกทั่วประเทศอันดับต้นๆนะครับ แต่ผักที่ส่งออกนั้นเป็นผักที่ ปนเปื้อนด้วยสารเคมี เพราะว่าเกษตรเราทราบดีอยู่แล้วว่าฉีดยาตอนเช้าเก็บตอนเย็น แต่เราก็ไม่ว่าเกษตรเท่าไหร่เพราะว่าคนบริโภคก็ชอบผักที่สวยงาม มันก็เลยทำให้ชุมชนของเรานั้นมีสารพิษในร่างกายค่อนข้างสูงนะครับ โดยการตรวจสารพิษจาก โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลร่วมกับอสมรวมทั้งสสสนะครับมา ส่งเสริมเกี่ยวกับด้านสุขภาพตรวจสารพิษพบว่า 80% นั้นอยู่อัตราที่เสี่ยงและไม่ปลอดภัย มีเพียง 20% เองที่ปลอดภัย เราจึงเกิดสภาผู้นำสภาผู้นำอยู่ด้านนี้ครับ สภาผู้นำคืออะไร สภาผู้นำก็คือมาจากทุกภาคส่วนในชุมชนนะครับ แยกออกจากคณะกรรมการหมู่บ้าน แยกจากออกสภาตำบล แยกออกจากเยาวชน แต่เราเอาทุกส่วนมารวมกัน รวมทั้งครูพระนะครับรัฐส่วนราชการอบตก็เป็นศูนย์เรียนรู้ร่วมกันนะครับท่านมา ด่านแรกที่ท่านเห็นคืออะไรครับ เข้ามาสู่ท่านเห็นอะไรเป็นสิ่งแรกสงสัยไหมครับ โอ่งนะหลายท่านอาจจะรู้หลายท่านอาจจะไม่รู้หลายท่านอาจไม่เข้าใจว่าโอ่งเราตั้งไว้ทำไมหน้าศูนย์และตามบ้านต่างๆอาคารบ้านเรือนมีโอ่งแดงอยู่หนึ่งอัน
เเป็นเขาซ้ายหรือเลี้ยวซ้ายเนาะ อ๋อ สำนัก คุณเนนเนาะ ที่ นี่คุณโยม วิชาสุดยอด ขออนุญาตกำเนาะจับเนาะ บ่เป็นแก้วไอ้บ่เป็นกำแก้วน้ำแก้วอย่างดอก วิชาสุดยอดคือกำแน่นๆ เนี่ยเปรียบยกตัวอย่างประทานโทษ
459นะครับเดินจากบ้านไป459
ผอ.เนาะ รักษาไว้อยู่ที่ทางผอ.เพราะเป็นรุ่นแรกของวัดบ้านไร่ แล้วก็เป็นรุ่นแรกที่อาตมา ได้ประสบ ที่ว่าบาทเนาะอันนี้มองแง่หนึ่งมองแง่หนึ่งก็อาจจะมีของที่รักษาก็คือหลวงพ่อพระพุทธมีในยามอาตมาก็คือรัตนะเป็นที่เนาะ ยอดรายรับทั้งหมด TBA เมื่อกี้นี่ 20,000 โอ้ 2,000 เท่าไดก่อน
ขอกราบเรียนเชิญพี่เลี่ยมเขตภูเขียวนะครับปรบมือต้อนรับพี่เลี่ยมเขตภูเขียวด้วยครับ มาที่นี่จะหลากหลายนะครับ
ให้เฝ้ารอด้วยความเหงา ใจ จากไปเนิ่นนานหางาน เมืองไกล ประมาณ1 ไร่ เป้าหมายของผมคือทำอย่างไรจะให้ได้1 ไร่ 100,000ครับอาจารย์ครับ ผมทำอย่างนี้ครับแต่ผมขออนุญาตพูดคร่าวๆเนาะเพราะว่าเวลาเรามีจำกัด ผมแบ่งพื้นที่ออกเป็นส่วนๆส่วนแรกผมปลูกข้าวก่อนครับอาจารย์ ข้าวที่ปลูกเนี่ย จะเป็นข้าวพันธุ์ดีที่หายากทำไมผมถึงเนี่ย ถ้าน้ำ20 ลิตรใส่สัก50 ถึง 100 ซีซีประมาณนี้นะครับอาจารย์วิธีการก็คือเอาผสมน้ำเสร็จแล้วเอาไปราดรดแปลงผักเอาไปราดรดต้นไม้เอาไปใส่ต้นไม้ที่เราปลูกครับต้นไม้จะงอกงามเหมือนเราใส่ปุ๋ย 4600 เลยครับ อันนี้ผมทดลอง
ครับขอบคุณคณะคุณครูทุกท่าน
กดไลค์ให้หน่อยค่ะ 1 2 3ยิ้มไว้นะคะ